ศูนย์ ZPK THAILAND ครับ ตอนนี้ทีมงาน กำลังขนน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ ตามโครงการนะครับ ZPK มิตรภาพทั่วไทย ปันน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ท่าน ZPK สี่สี่นะครับ อยู่ระหว่าง ท่านรองเราแล้วอยู่ระหว่างขนถ่ายน้ำนะครับ จากรถท่าน ZPK สองสองแปดสามนะครับ นี่ ท่านเจ็ดเจ็ดวันนี้แต่งตัวหล่อมากครับวันนี้ โอ้โห นี่ท่าน สองสองแปดสามนะครับ ตั้งแต่เลิกงานมายังไม่ได้ ไปทำอะไรเลยครับวันนี้
เสื้อเราซักยังไม่รู้เสื้อใส่พรุ่งนี้อ่ะ
นี่ ท่านสามสามแปดสามนะครับ อ่า มาช่วยยกด้วยวันนี้ นี่ครับน้ำ นี่ครับสิ่งของบริจาคครับ นี่ครับ โอ้โห เยอะมากแล้วครับวันนี้ ขอบคุณ กำลังใจจากเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่บริจาคเข้ามานะครับ ทางทีมงานเราจะทำให้เต็มที่ครับผม